ไม่ได้เจอปู่ จริงๆมีเจอปู่
เออ มึงกับกูเกี่ยวข้องกันชิบหาย เออ รู้เปล่าว่าทำไมมึงถึงเจอกูแล้วมึงถึงร้องไห้ทำไมถึงเจอกูมึงอบอุ่นใช่ป่ะรู้สึกอบอุ่นข้างในใช่ป่ะ เอ็งเป็นใครรู้เปล่าชาติที่แล้วอ่ะ มึงเป็นหลานในไส้ของกูเลยขุนหารชาญชัยเออดวงจิตเก่ามันจำกันได้ชิบหายแค่นั้นแหละ จะถามว่าอะไรอ่ะ
ปีนี้หนูจะดีไหมปู่
ไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีนะปู่
เหมือนจะดีแล้วก็เฮี้ยทุกที พอดีทีไรแย่ทุกทีพอดีทีไรโดนโกงทุกทีพอดีทีไรโดนยืมเงินทุกทีดีทีไรแม่ง
ใช่
มีแต่คนแม่งมาตอแหลยืมเงินตลอดเวลาเลยมีแต่คนตอแหลเออ
ทำดีแทบตายไม่ได้ แต่หนูก็แบบมีพอกินพอใช้ได้แบบฟื้น แต่หนูอยากปีนี้
อยากให้กูช่วยอยากเป็นลูกศิษย์ไอ้ต่ออยากเป็นลูกศิษย์ปู่อยากเป็นอะไรอ่ะขออย่างเดียว อย่าทำให้ใครคน ทำอะไรอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนมึงให้ตัวเองเดือดร้อน มึงแม่งยังไม่ดีพอเลยมึงยังไม่ดีพอเลยที่มึงไปช่วยเดี๋ยวก็ดัดจริตไปช่วยเขาเดี๋ยวก็ดัดจริตไปทำให้เขาเดี๋ยวดัดจริตไปสู้เรื่องเงินเงินเงินทองนี่ให้เขาตลอดสุดท้ายมึงเดือดร้อนเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามึงทำอย่างเงี้ยกูไม่ชอบ ห้ามช่วยใครก็ได้ห้ามตัวเองเดือดร้อนแค่นั้น